You make me feel so.
ปรับไมค์หน่อยพี่มาเอ้ยพี่อาร์ต
อะไรอ่ะเราว่าเราเข้า YouTube ไปได้เหรอ
เออ
กูจะไปรู้เหรอห้องน้ำบ้านมึงอยู่ตรงไหนล่ะไอ้ควาย
ใครวะ
ง่ายๆสุด ห้องน้ำอะไรวะ เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผมไม่อยากเล่นมูราดป่าเลย
มันต้องออฟไง
ไปเอารถนี้
เล่นอะไรก็ได้อะครับผู้เล่นพรสวรรค์
เกินไปเปล่าเกินไปเปล่า
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
ผู้เล่นพรสวรรค์
เดี๋ยวเจอเพื่อนหนูผู้เล่นพรสุราษฎร์ไง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมี
เฮ้ยหอกดิ
ออกทำไมมันมีโล่
เฮ้ยสรุปฮอนใส่โค้ดได้ยังวะ
อ๋อได้ละก็ได้แล้วไงพี่ได้เอาไปเล่นแล้วไงได้เอาไปเล่นสักเกมแล้วไง
เนี่ยเหรอ โคตรตึงใส่ได้ไงวะ
ผมว่า
เออเจ๋งว่ะไอ้เหี้ย
มันไอ้นี่มันอะไรวะมันแหลกน่าจะเป็น
อ๋อยังแหลกด้วย
ระบบระบบ
อ๋อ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 
ระบบ ระบบระบบ
อ๋อแหลกด้วย
ดึงนี้ดึงนี้
ดึงเหี้ยแล้วเต็มทรงพระสุธาเลยแต่
ระวังนะระวังนะระวังนะราวิล ราวิลฟิกเกอร์
เออน่าจะลงมาเยอะอยู่เป็นขบวนอ่ะเป็นกองทัพ
มันเอาดาร์ก
เออไม่ลงว่ะไม่ลง
มันเอา
ป้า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 
ว่ะทำไมมัน
เอาดาร์ก
ทำไมทำไมมันไม่ลงอ่ะ
มันเอาดาร์กไง
ต้องเก็บแตกไหมเนี่ยมูหลาต้องเก็บแตกไหมเนี่ย
เอา เอามังกรเนี่ย ไทม์เซิร์ก
เอาเลยเอาเลย
แล้วว่ะมาแล้วว่ะ กองทัพหนึ่งว่ะกองทัพหนึ่งลงมาแล้วว่ะ
เนี่ยมันกลับมาฟาร์มบูเนี่ย
มาคอหนึ่งคอสองคอสามเฮ้ยทุเรนทุเรน
นะ
ทุเรน ทุเรนโลทุเรน
ได้อยู่ เฮ้ยเข้าบูได้ป่ะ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 
ไปดิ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  ทันอยู่ทันอยู่ทันทันทัน
ว่าไงจ้าน้องสาว
เฮ้ยบอ
วิเฮียไม่ได้ด้วย โอ้มันโหดเกินที่ในแฮกแมป
อะไรโอ้โห
แอคนี่เอง
เอาให้หมดเลยเอาให้หมดป่าเลยเอาให้หมดป่าเลยเอาให้หมดป่าเลย
ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น
เอาได้ เอาไปเลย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 
แอคหรอเอ็นดอแอคหรอ
แอคหรอ
อย่างชอบ
แอคหรอ เฮ้ยถอยถอยถอย
ทำทรงทำทรงแอคก็เอาเงินเงินตามไปแล้วกันไอ้นายเหี้ย
มันต้องเล่นออกวะ
เฮ้ยเอาอีกแล้วเนี่ยกูเปิดตลอด
เฮ้ยซาต้ากูซาต้ากู กูจะ
ปะได้แบบเฮ้ย อะไรวะไม่ตาย รูนอะไรวะเนี่ยเบาจัด
เฮ้ย มาเข้าไปเอารูเลยมา
ขอเก็บ แตกอีกหนึ่งเล่นไปไหน
บนบนบน
น้องชาย
อ้าว
เฮ้ยเอามาเฮ้ยเฮ้ยพอไม่ถึง
โอ้ระเบิดโอ้ ตายนะตายอุ้ยไม่เอาอย่า
เฮ้ยเอาอยู่นี่พี่บอสเนี่ยเอา
ตายเอง
นี่นี่อยู่ผมรอผีเสื้อผีเสื้อปั่น
ได้ไหมเนี่ย
หนีหนีมันหนีมันหนี
มีดึงปะ
มีมีมีมาเดี๋ยวดิ
ไม่เอาอะไม่เอา ไม่เอาไม่เอา ตามไม่ทันเลยวะ
ไม่แอคจริงไม่แอคจริงไม่แอคจริง
แอคหรอแอคหรอเออแอคหรอแอคหรอเออ
โยนอีกแล้ว
ไม่เอาโอ้โหเข้าไม่สุดแล้วมีฟิกอยู่
เบื่อน่าเบื่อพวกคอนต้นว่ะ
จริง
ละครปลายอ่ะ
ใครเขาคอนปลายเขาฟูลพีมาแล้วใครเขาคอนปลาย
เล่นไม่อ่านเกมเลย เล่นไม่อ่านเกมเลยงงมากนะเอาดี
อ่านอยู่นะอ่านอยู่นะ
เล่นล่างดีกว่า ใครเขาอยู่ตรงกลางวะโอ้บน
โอ้โหบนสาม โอ้โหแม่ง
เราวิวเราวิวเราวิวติ้วเด็ด
เทสประสิทธิภาพเทสประสิทธิภาพฟอเรนไอ้เชี่ยลำอยู่
เฮ้ย ลำก็เอาไม่อยู่
ว่าไงจ๊ะ
ตัวเดียว มันหอกหนี
เฮ้ยโอ้แดนไม่โดน
ไล่ไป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 เฮ้ยกลับมาทำไมกลับมาทำไมอย่ากลับมาอย่ากลับมา
ล่างเลยล่างเลยล่างเลยบนเยอะล่างเลยล่างเลย
อย่ากลับมาอย่ากลับมา
มึงเมื่อกี้หอก หอกกูมันตามมันมาด้วย
อย่ากลับมาเฮ้ยล่างได้เนี่ยป้อมได้เนี่ย
ทำทรงแอคนะทำทรงแอคนะทำทรงแอคนะ
ป้อมได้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 
โซนตรงนี้ให้หน่อยดิโซนโซนข้างหน้าเนี่ย
เนี่ยเนี่ย ปล่อยมันปล่อยมัน
ทัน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 ป้อมทันป้อมทัน
โอ้ยเหลือเหลือ จ้าแล้วแล้ว
เอาลาบิวก่อน
เนี่ย
อยู่กับผมสามตัวพี่สามตัวไอริซอยไอริซอยไอริซอย ไอริซอย
เฮียแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ซอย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 
หยานไอ้
เฮียแล้ว
ได้ได้ยานยาน
กูหิว
เฮียแล้ว
ใส่สวยสวยสวย
โอ้โหตัวเลน
ทุเรน
อุ้ย
เอาแล้ววะ
เชี่ยเต็มหัวเลย โดนยิง
ถอยบ้างถอยบ้าง
กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนบอกฝากฝากฟิล์มบอกเออฝากฟิล์มเอ้ยไม่ใช่ฝากเอ๊ะ
เจ็บ
พิมพ์บอกมาทีว่าสสอรอ
ฮะสอง
ไม่ได้บอกมันสลับนะด่ามันว่าเสลอ
บอกมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว สอรอสอรอ
โอ้เหี้ยฟอร์เหม็นขึ้นไว้เหี้ย
รอดาวะแต่ล่างน่าจะแตกถ้าไม่ไปดู
ไม่แตกหรอก
อยากเล่นฟอร์เรนป่าจัง
เอ้ยบนก็แตก
ไม่อยู่ไม่
เบยอยากเล่นฟอร์เรนป่า
แล้วน่ะ
เห็นเลย
จังเบยเล่นฟอร์เรนป่าจังเบย
บน
ทีเดียวกูว่าก็ล่วงแล้วอ่ะจริงๆป้อมอ่ะ
ก็เข้าไปดิเข้าไปยิงดิ
นี่อ่ะ
ไอ้เหี้ย
เข้าไปดิเข้าไปก่อนกูเลยมึงเข้าไปก่อนกูเลย
เอาไปเลยพาเดิน
เฮ้ยเฮียมังกร เฮ้ยเอาดิ
เฮ้ยมันอยู่กะอยู่กลางไม่อยู่ไม่อยู่นะ
ฟอเรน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 
อยู่บนกัน
ฟอเรนเฮ้ย
ไอ้กลางไวลิส ไม่หนัก
ห้าร้อยเอง
ไอ้กูไปกลางนะกูลงมากลางนะ
โอ้โหกูติ๊กตีแม่งเป็นวันแล้วฟอเรน
กูกลางแตกว่ะแม่งเอ้ย
เด็ดกากอีก
ไอ้
ชีวิต
พี่พี่ไอ้ดอยดอ มึงกระโดดเข้าไปสะกิดสองสามทีก็แตกแล้วเพื่อน เฮ้ยไอ้ลิส
ลองกินรสจะดีเหรอวะ
ทูเลนเอาดิเอาดิ โอ้โหแม่งหักด้วย
ครึ่งหลอด รอครึ่งหลอด กลางได้นะ
ฟอเรนนนอยู่
ว่าบนหน่อยบนหน่อยบนหน่อยบนแตกนะบนแตกนะเอาดี
กลับมาดิ กลับมาดิน้องชายกลับมาดิกลับมาดิ
แตกแล้วแตกแล้วไหม
กลับมาดิครับน้อง
บนเราอะ
ไปอยู่ไปบนอยู่ไปบนอยู่พี่อาร์ไปช่วยบนก่อน
ๆจึ๊บ ไม่ช่วยครับ
อันนี้เอ้ยแซต้าไม่ไหว
ไม่ช่วยครับปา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 ตุเลน
บนบนพี่ฮะ
ไทม์เซิงไทม์เซิง
หาตู้ยังอีก
อะไร กดดันกลางอยู่
เฮียฟาเรนหนึ่งชื่อไม่ทราบ
อะไรวะมูหลาดป่าไม่เก่งเลย
คืออะไรวะเนี่ย
เอาไว้
เอาละวะเอาละวะเอาละวะ
กูช่วยตรงแรกกัน
เชียร์อย่านันตีด้วย
โอ้โห
เฮีย
จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
แม่งใส่สุดเลยมันใส่สุดเลย
จึ๊บไทม์เซิง
ขยันทีนึง
มาว่ะเฮีย
อาตาบินว่ะหน้าแตกว่ะอุ้ยแต่เอา
มึง คิดว่ามึงจะแอคอะ
ไอ้ดอ
วัยรุ่นเทสดี
ยังไง
อีเบเนี่ยรู้จักเอาวิกเอ็นอะ
เย้
ไป
The Week End เฮ้ยอะไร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 
เออ
อะไร อะไร
เดี๋ยววิ่งเออโอ้
อะไรไม่ใช่ติด้วยกูหยามไม่ใช่ติด้วยไม่ใช่ติด้วยไม่ใช่กูหยาม
โคตรหนืด
โอ้ยพวกคอนต้นแม่งเหม็นชื่นจริง
ไม่โคตรหนืด ไม่โคตรหนืด
ถึงเวลาหยำถึงเวลาหยำ
ทำไมมันหนืดจังอ่ะ
คอนต้นแม่งยังเหม็นคอนต้นยังเหม็น
ธรรมดา
แล้วทำไมมันหนืด
รูนใส่มาร้อยอันอะ
โอ้โห
มาหนึ่ง
โคตรหนืดเลย
เดอะวีเคน
ไอ้ปล่อยเขาโชว์ศักยภาพไปดิให้เขาเล่นไป
อะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยไปช่วยคนนี้เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
ให้เขาโชว์ศักยภาพ
หนุกจังเลย
โดนด้วยไอ้เหี้ย
อยากได้ dark ว่ะแม่ง
เฮ้ยเหี้ยไม่ขโมยวะเอาไปเลยไปเลย
แผ่นนี้ dark แม่ง รำคาญ
เฮ้ยแล้วกูเอาบูไปจากอุ้ย
เฮ้ยเหี้ยเต็มดงเหี้ยเอ้ยพอแล้ว
อีเวนเนเวอร์เอ
ปั่นปั่นปั่น
อย่าอันติไม่มี
โอ้ยดอฟรี ทุเรน
ฟรีอาจารย์น้องชาย
ฟรีฟรีอยู่
วิเฮียมันฟิกเกอร์ เยอะละ
เอาละ
เยอะละเยอะละ
มันฟรีแล้วมันฟรีแล้ว
เจอกู เจอกูท่าเซียน
เฮ้ย
เจอกูท่าเซียนตายนะไม่อยากตายนะน้อง
ใครตาย
ตายได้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 
เย้
โอ้เยลโล่
ธรรมดาโปรลียังร้องอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
ท่าอะไรของมึงวะ อีแมนอะไรโอ้มูลาดป่าโคตรสุด
ไหนบอกไม่อยากไหนบอกไม่อยากเล่นป่าไง
ไม่อยากเล่นไงมันจะโหดเกิน
โคตรขี้คุย
ทำไมเปิดมึงเปิดของดิเปิดของดิ
เนี่ยกูเดินมาถูก
โอ้ตัวเลนด้วยเอ้ยตัวเลนฟิกแล้วตัวเลนฟิกแล้ว ไอ้เหี้ยตัวเลนฟิกแล้ว
ไหวไม่ถึงมึงไอริส
สวยสวยตายโอ้ไม่ได้ขี้ สวย เบ
เอาดัก
มึงต้องร่วงอยู่แล้วมาถึงขนาดนี้มึงไม่ร่วงไม่ไม่ได้หรอกไอ้ทูเลนหัวดอ
ลดาร์กเนี่ย เชี่ยโหจะหุย หุย หุยตีหุย
ตายได้น่ะ
เนี่ยมูลาตัวแม่งบางกว่าแครี่อีก
ไม่มี
อยู่ล่างนั่นน่ะ
เมื่อกี้ดักบูไงเมื่อกี้ดักไงเมื่อกี้เอ้ยบูขึ้นไหวฮอนจัดด
ทำไมคูลดาวมูลามันช้าจังวะ
มาดิ
ี มันเข้ามาแล้วมึงคอเลย
เออไม่เข้าหรอก
ปล่อยกลาง
ปล่อย อุ้ยเวลดอง เข้ามาทีว่ะ
มาแล้วไทม์เซิง
เคลียร์ล่างมัน
รอด้วยดิทำเซิร์งรอด้วยขอแอสซิสต์
เปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บ
ผมไม่เช็คใหญ่เลยว่ะเช็คตรงบูใหญ่เลยว่ะ
เดี๋ยวกูไทม์เซิง
เฮ้ยเต็มเลยพี่ฮะ
อะไรอ่ะครับน้องๆเฮ้ย เฮ้ยใจเย็นลับเบอร์
เฮ้ยเอลิสเอลิสอยู่กูเนี่ยคอแล้วคอกลางอยู่ คอมีไหมไม่มี อะไรหรออะไรอะไรหรอปั่นนะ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 
เฮ้ยแต่ดอมันจะตายนะเมื่อกี้
กูเลยแม่งไอ้มันฟรีเลยว่ะลาวิว
เฮ้ยโดนลัมเบอร์ล้วง
นี่ เราวิวแรงจัด หาตันช่วยด้วย
เมื่อกี้โดนลัมเบอร์ล้วง
แม่ง อะไรนะ
ใช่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 
โดนลัมเบอร์ล้วง
ลาวิวแม่งฟรีสปอร์ตเลย
สับประมาณกลางแมป
เอาดิเอาดิ
กลางกลางแมปจริง
ไปแพ้แพ้
หนีแล้วกลับโคตรไกล
โชว์แบบตั้งแต่ ไม่โดน
ฟึบ เรียกผมว่ามูลากลางแมป เอาบายไทม์เซิง
โดนหน้าใครก็ไม่รู้
มูลาดกลางแมป
สับมันเลยปะ
มูลาดกลางแมป
ทำ
ทำเซิร์ฟ
เฮ้ยเดี๋ยวเขาเล่นกูเฮีย
ลงไปลำคนเดียวอีกแล้วอีฟอเรน เฮ้ยหยานเดินนิ่งก่อน อีลิสหยานหยานอยู่กูพอแล้วหยาน
ไทม์เซิง
ไหนอะกูไม่เห็น
ไอ้จังหวะนี้ไทม์เซิงโอ้โหโคตรแรงโคตรแรงโคตรแรง
ลาวิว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 ได้หมดได้หมดได้หมด ได้หมดโอ้โหแม่งเฮ้ยหลัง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 ไอ้ดอยดอยไอ้ดอยหลังไอ้ลิสหลังหลังมึงอ่ะ
เฮ้ยไอเอ็นดอดอ
นี่นี่ไอ้ดอยดอย
ตายแล้วตอนเนี้ยตายแล้ว
เห็นอยู่
ตายแล้ว
เออเขาขอกัน
เฮียอยู่ไม่ใช่เหรอเฮียบอกตายแล้วอะ
ไทม์เซิง
ขอกันอยู่
อะไรอะไรครับอะไรครับมาบูของผม ไปดูดี นี่ carry อย่างนี้ report
ไอ้เพื่อนเอามึงไอ้ไอ้ฟอร์เรนเอานี่มังกร
ไม่ผิดนะไม่ผิดนะเพราะว่ามันของฝั่งตรงข้ามนะไม่ผิดเด้อ
ตีเลยตีเลย report ผมไม่หนุกเลยว่ะเกมนี้ ไม่ตึง
มีใจก็มีใจก็รีมามีใจก็รีมา
เฮ้ย หยานเวลสิบสามเฮ้ยโซโล่โชว์หน่อยดีกว่าเขาว่าเวลสิบสองมันโหด
อาเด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 
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่กลางรอเลยอยู่กลางรอเลยดูเชิงนี่เลยดูดิ
เออ
ให้โผล่กัน
ดูเชิงดูเชิงเดียวอะดูเชิงเดียวเอาดิเออเอาดิ
มันไม่กล้ามันหนีมันหนี
ไหนอะ
โอ้ยหินตายหินแตก
ถามเซิง อุ้ยดอมาไอ้เหี้ยโดนปิดสาม แต่ก็ไม่เคยกลัวแต่ก็ไม่กลัวไม่เคยกลัวไม่
รับอยู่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 
ไอ้ทุเรนไอ้ทุเรนทุเรนทุเรนหลัง
เคยกลัว อีเวเมเฟมา เหี้ยแล้ว
อย่านี่พี่อาร์ต
เฮ้ยอะไรอะไรทำอะไรน้องๆ
ไอ้ลิอย่าไปมันทันอยู่
ทำอะไรหรอครับน้องๆทำอะไรหรอครับน้องๆ
อ๋อดิครับผม
ไทม์เซิง
ไหนอะดักอยู่ไหนดักอยู่ไหนดักอยู่ไหนดัก
ไอ้นี่อยู่นี่อยู่นี่ไอ้หยานอยู่นี่อยู่กลางเนี่ย
ยาว
กลาง
ยาวไทม์เซิง
กลางสอง
เนี่ย everybody แบบ
มา
เฮ้ยเอา
ชุด
หน่อยมาหน่อยมาหน่อย
เอากลางดิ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 
to stop
โดน นี่สุดยอดแบบฟอร์เรน
ฮันตันหยานหน่อยฮันตันหยานหน่อยฮันตันหยานหน่อยฮัน
เฮ้ยขอหนึ่งหนึ่งกับหยานหน่อยว่า
อาเด
ตันหยานหน่อย
ซาตาบินมาซาตาบิน
หยาน หยานโอ้
เฮีย
โอซาตาแย่
เบาเอ้ยแรงเกิน
เอาเอาเอาคอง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 
เฮ้ยอย่าไปเอาเดี๋ยวเกมนำเดี๋ยวเกมนำขอขอร้อง
คองมาคองเร็ว
เกมนำเกิน
เอากลางก่อนก็ได้เนี่ย
เร็ว เอาเลยเอาเลยเลยเต็มเต็มที่
คือชอบ เฮ้ยลาวิว โอ้โหครึ่งหลอดบ้าบอ หนึ่งสอง
มาแล้ว
โอ้ยเหนื่อยแล้วนะเหนื่อยแล้วนะจริงๆไม่เหนื่อยจะตายเนี่ยไม่เหนื่อยจะตายเนี่ยไม่เหนื่อยจะตายไม่เหนื่อยจะตาย
ไม่กล้ากันบ้านไม่กล้ากันบ้านไม่กล้ากันอะไรไม่กลับครับไม่กลับไม่กลับครับแล้วก็กลับครับแล้วก็กลับครับ
ตายแล้วไง
เหวอเหวอแน่ไม่กลับครับ
เนี่ย
ทุเรนแน่ ว่าโดนทุเรนยิงตาย
มีไทม์เซิร์งครับมีไทม์เซิร์งขอร้องมีไทม์เซิร์ง
เดี๋ยวกูเข้าไปรับ กูจะเข้าไปรับให้เขาเอง
เฮ้ยทุเรนป่ะ
เก็บแต่ก่อน
ทุเรนป่ะทุเรนป่ะ
มัน
อ่าแดมแดม
มันจัดดิ
ปิดมันดิปิดมันดิปิดมันดิ
แดมมาดิ เฮ้ย
เฮียเอาเฮียเอา
ไทม์เซิร์ง
เฮ้ยรอดป่ะ
เฮ้ยมันรอดได้ไงอ่ะ
เฮียหยานเปิดตี สรุป
ก็ตก
อีเว
กูจะไม่แอด
โอ้ไม่ถึงว่ะ
เม
แอดซี
โอ้ไม่รอดเฉยว่ะ
ฟามา
แอดซี
อะไรไทม์เซิร์ง
เนี่ยกูว่าแล้วกูว่าแล้วว่ากูไม่ได้แอดซี
เฮ้ยฟอร์เรน
เก็บแต่ก่อนเก็บแต่ก่อน ดูไว้ไทม์เซิร์ง
ทำเซิร์งทำเซิร์ง
ไทม์เซิร์ง
เฮ้ยผลักเขาป้อมเฉย
นี่ลัมเบอร์จะล้วงลัมเบอร์จะล้วง
เออกูกูเอาดิ
ลับเบอร์ทำไรลับเบอร์เอาดิลับเบอร์ทำไร
อันหนึ่งอันหนึ่งเก็บแต่ก่อน ถึงเวลาไอ้ฮาร์ไทม์เซิร์ง
ป้อมได้ป้อมได้ป้อมกันได้ลิ
ไทม์
เฮ้ย
เอา
เซิร์ง
เฮ้ย
ดู
โอ
ปลาแม่นเฉย้เฮ้ยปลาโดนเฉยไอ้
ด้วย ของด้วย
ไทม์เซิร์ง
นี่ปลาโดนเฉย เอาดิกูปั่นนะ ไอ้ที่ปลาโดนเฉย
มาดิเอาเอาเข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิ
เฮ้ย
เอามา
ทุบกู
เฮ้ย
ดิเนี่ยมาดิ
ทีทุบกูทีทุบกูทีทุบกูที
ไทม์เซิร์ง อุ้ยไทม์เซิร์ง
อะไรอ่ะกูงงมาก
ฝากกดไลค์กดแชร์ YouTube ให้ผมด้วยนะครับน้องไปละ
ฮอนโกเกมเมอร์ครับผม
อะไรฮอนคูอะไรใครเขาจะไปดู